รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
โหมันนี่เรื่องสุดๆกินยังไงเนี่ยไอ้หมวยบ้าเลย
ก็มันอร่อยอ่ะ
เออ เออโอ้โห มันร้อนนะเนาะ อืม
มองมันไม่เคยเห็นกาแฟไง
<laughs>
หมวยหมวยหมวย เห็นข่าวนี้ยัง
ข่าวอะไรอ่ะพี่นัท
นี่ไง แก๊งทวงหนี้นอกระบบหยอดกาวใส่กุญแจบ้าน ไม่ให้ลูกหนี้ออกจากบ้านได้ โห
เฮ้ย
โหดมากเลยนะ
เฮ้ยทำแบบเนี้ยลูกหนี้แจ้งความได้เลยนะ ทำทรัพย์สินของคนอื่นเสียหายอ่ะ
แหมแต่ติดหนี้เขาเป็นลูกหนี้ก็ต้องจ่ายตังค์ปะ
อืมใช่ไหม ติดหนี้เขาก็ต้องใช้หนี้ถูกไหม
ถูกต้อง
ขอบคุณมากที่พูดเรื่องนี้ขึ้นมาน้องรัก เงินที่ยืมเจ้ไปเมื่อไหร่จะใช้
ใช้ไปแล้ว ใช้หมดตั้งแต่วันแรกที่ยืมแล้ว
อ๋อสบายใจยืมไปตั้งนานนึกว่าใช้ยังไม่หมด
ใช่ ใช่
เฮ้ย ไม่ได้ใช้แบบนั้นใช้คืนเนี่ยใช้คืนเจ้
อ้าว ผมยืมที่ไหน
เชียงใหม่ไง
อ้าวผมเป็นคนมีสัจจะยืมที่ไหนผมก็คืนที่นั่น
อ๋อยืมเชียงใหม่
ก็คืนเชียงใหม่
แล้วเองจะไปเชียงใหม่เมื่อไหร่
ยังไม่มีกำหนด
ได้คืนพรุ่งนี้มั้ง แล้วยังไงจะคืนไหม
ถ้ามีก็คืนไง
โอ้ยนี่ถ้าไม่คืนนะรอบหน้าเจ๊จะไม่ให้ยืมแล้วแล้วก็จะไล่ไปกู้หนี้นอกระบบอบังนุ่น
กูไม่ไหว ไปกู้แบบนั้นนะดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบเลยนะ
โอ้อย่างร้อยบาทไป
ร้อยยี่สิบบาทมา
ห้าร้อยบาทไป
หกร้อยบาทมา
ห้าพันบาทไป
ขนของหนีเลย
อ่าสบาย
ใช่ได้ตั้งห้าพันใครยังไม่ขนหนีอ่ะ
อ่ะใช่ไหมล่ะเอ่อ
ใช
หิวน้ำเลย
ดีสบาย
เอา เอามุกไปขัดดอกก่อน
อันนี้อ่ะอย่างมุกนี้ได้เท่าไหร่
สี่สิบห้าบาท
โอ้โห
ใช่นี่ยังไม่มุกเต็งนะถ้ามุกเต็งนี่หนี้หายกันเลยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แต่เงินต้นหมื่นสอง
เดี๋ยวลงตับใหญ่เลยหายเลย
อ๋อหายเลย
แต่นี่ขัดดอกไปก่อน
โอ้
แต่ถ้ามีก็ใช้ยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มี
พูดอะไรก็ยอกย่อน
ยอกย้อน
เออนั่นแหละ พูดอะไรก็เถียงทุกคำ
ไม่ได้เถียงต่างคนต่างพูด
อู้แกตัวน้ำขุ่นขุ่น
อ้าวน้ำใสเจอลูกชิ้นปลาเลย
อ้าอย่ามาที
คนไม่จักรยานมาถีบได้ไง
อ้าพูดไปเรื่อย
พนักงานไม่ได้ช่างไม้ไปเรื่อยได้ไง
โอ้
ดูคนมีความสุขนี่น่าอิจฉาจริงๆเลย
เจ๊ นี่เขาไปกินอะไรผิดมาปะเนี่ย ดูหงุดหงิดจังเลยอะหรือว่าเขาจะเป็นวัยทอง
น้องหมวยคะใครจะไปร่าเริงเกินเบอร์แบบน้องหมวยได้คะป้าทำไม่ได้หรอกค่ะ
สวยละป้าแกโมโหหิวปะเนี่ย
น้องนัดคะ
ครับผม
ป้าแจไม่ใช่เด็กๆนะคะ จะมาโมโหหิวอะไรแบบนั้นอะ ไร้สาระค่ะ
ครับผม
อืมอ่าป้าแจคะคือ <coughs> ป้าแจมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะบอกพวกเราได้นะคะ
ปัญหาของป้าป้าจัดการเองได้ค่ะ น้องๆดีกว่า จัดการปัญหาของออฟฟิศดีกว่านะคะ แล้วเนี่ยกินอะไรกันคะ ไม่รักษาความสะอาดกันเลยอ่ะ เออถ้าไม่ช่วยป้าป้าก็ไม่ไหวนะคะป้าก็รู้นะคะว่ามันเป็นหน้าที่ของป้า แต่ถ้าป้าไม่ไหวอ่ะจะไล่ป้าออกไปเลยก็ได้นะคะ
อุ้ยป้าแจคะไปกันใหญ่แล้วค่ะไล่องไล่ออกอะไรกันคะ
ป้าขอตัวก่อนแล้วกันค่ะจะไปเก็บขยะค่ะ
ป้าแจเขาต้องเป็นอะไรสักอย่างนี่นะเขาไม่เคยเป็นงี้เลยนะ
ใช่ไหม
เขาเป็นอะไรของเขา โอ้โห ป้าแจคอตกเลยอะ โดนหนักแน่เลย
อืม อุ้ยเขาดูเครียดมากเลยอะ หรือว่าป้าแจจะลาออกจริงๆอะ ดูดิ
บอสไม่ชอบ
ที่จะโดนไล่ออกอะไม่ใช่ป้าแจนะแต่เป็นเราเนี่ยแหละที่จะโดนไล่ออกอะ
เอ้า หายไปไหนแล้วอะ
ไหน นั่นเลย
อยู่นี่จ้ะ
อ๋ออยู่นี่
รู้ไหมครับว่าการจัดสรรคลื่นความถี่และการรักษาสิทธิวงโคจรดาวเทียมจะทำให้เราทุกคนมีชีวิตดีขึ้น สัญญาณถ่ายทอดสดชัดแจ๋วเหมือนไปนั่งอยู่ขอบสนามคุณแม่เข้าถึงความรู้ได้สบายสบายและยังเปิดโอกาสสร้างรายได้ใหม่ๆอย่างทั่วถึง ความสุขของบ้านหลังเนี้ยก็เพราะทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีการสื่อสารแบบไม่มีสะดุดไงล่ะ จัดสรรคลื่นความสุขเพื่อทุกคน
ลวงลวงลวงอย่าแชร์อย่าแชร์แชร์แชร์เรื่องลวงแชร์แชร์แชร์ข่าวจริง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 โปรดแชร์
Stop fake Spread fact
ตั้งสติ
แชร์แชร์แชร์ข่าวจริง
ก่อนแชร์
โอ้โห ประแจคอตกเลยอะ โดนหนักแน่เลย
อืม เขาดูเครียดมากเลยอะ หรือว่าป้าแจจะลาออกจริงๆอะ ดูดิ
ที่จะโดนไล่ออกอะไม่ใช่ป้าแจนะแต่เป็นเราเนี่ยแหละที่จะโดนไล่ออกอะ
เอ้า หายไปไหนแล้วอะ
ไหน นั่นเลย
อยู่นี่จ้ะ
อ๋ออยู่นี่ เออ บอสคะพวกหนูไม่ได้แอบดูเลยนะคะถึงหนูแอบดูก็ไม่ได้แอบฟังถึงแอบฟังก็ไม่ได้ใส่ใจถึงใส่ใจก็ไม่บอกใครหรอกค่ะ
อ่า
อืม
คุณคุณคุณไอซ์ครับเอ้ยคุณคุณบอสไอซ์ครับ ไม่คุยข้างในต่อแล้วเหรอครับ
จะคุยในห้องต่อได้ไงจ๊ะก็ทุกคนเนี่ยดูอยากรู้แล้วก็อยากเห็นกันซะหมดเลยบอสก็เลยให้ป้าแจเนี่ยนะออกมาข้างนอก
ใครจะไปอยากรู้เรื่องคนอื่นเนาะ
ใช่ นอกจากพวกเราเนี่ย
เห็นไหมดูก็รู้แล้วว่าพวกเธอเนี่ยอยากรู้อยากเห็นไปซะหมดบอสเนี่ยก็เลยให้ป้าแจนะออกมาข้างนอกเพื่อที่จะเล่าปัญหาของตัวเองเนี่ยให้ทุกคนฟังแล้วทุกคนเนี่ยก็จะได้ช่วยป้าแจแกแก้ปัญหาด้วย
อ๋อ
ก็ก่อนอื่นนะคะป้าต้องขอโทษทุกๆคนนะคะที่ป้าหงุดหงิดใส่เอ่อน้องๆทุกคนไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะผิดที่ป้าค่ะ ผิดที่ป้าคนเดียวค่ะ
น่าสงสารจังเลยป้าแจคะนี่คือมันมีเรื่องอะไรเหรอคะบอกพวกเราได้ไหมคะ
คือมีคนยืมเงินป้าค่ะแล้วไม่ยอมคืนค่ะป้าก็พยายามติดต่อทุกทางแล้วนะคะไม่ว่าจะโทรศัพท์หรือส่งข้อความอ่ะก็ติดต่อไม่ได้เลยค่ะบวกกับช่วงเนี้ยป้าแบบเดือดร้อนเรื่องเงินค่ะป้าเลยเครียดค่ะไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
แล้วป้าได้ลองไปดูที่บ้านลูกหนี้ป้ายังครับ
โอ้ป้าไปมาหลายรอบแล้วค่ะแต่พอไปก็ทีไรก็ไม่เจอใครอยู่ที่บ้านเลยค่ะ
อืม
วันนี้ป้าแบบคิดไม่ตกจริงๆค่ะป้ากุ้มค่ะ
แล้วป้าแจมีหลักฐาน อะไรที่เกี่ยวกับลูกหนี้คนนั้นไหมคะ อย่างเช่นรูปถ่ายแล้วก็เอกสารกู้ยืมอะค่ะ
อืมอ๋อสัญญงสัญญาอะไรป้าไม่มีหรอกค่ะอ๋อแต่ป้ามีรูปบัตรประชาชนของเขานะคะ
ป้าแจมี Facebook เขาไหมคะ
อืมอ๋อมีค่ะป้าเป็นเพื่อนเขาอยู่ในเฟซค่ะอ๋อป้านึกออกแล้วหรือป้าจะโพสต์รูปบัตรประชาชนเขาลงในเฟซแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าเป็นลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายตังค์เกินกำหนดมาหลายเดือนแล้วแบบนี้ดีไหมคะเออ
หยุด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 ก่อนเลยค่ะป้าแจป้าแจรู้ไหมคะว่าการที่ป้าแจทำแบบนั้นเนี่ยมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ
อืมน้องนีนคะมันจะต้องมีอะไรจะเสียอีกนะคะป้าไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะคะ
โอ้ยป้าแจลองฟังหนูก่อนค่ะรับรองว่าเสียอย่างมหาศาลเลยค่ะป้าแจคะป้าแจรู้ไหมคะว่าการที่ป้าแจโพสต์รูปโพสต์ข้อความหรือโพสต์คลิปทวงหนี้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมันผิดค่ะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเรื่องก็เป็นเรื่องส่วนตัวต่อให้เขาจะเป็นลูกหนี้จริงนะคะแต่ว่ามันทำให้เขาเนี่ยเกิดความเสียหายค่ะป้าแจมันคือการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามค่ะป้าแจป้าแจเนี่ยมีโทษปรับเลยนะคะไม่งั้นก็โดนจำคุกได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะป้าแจป้าแจอาจจะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปี ปรับไม่เกินสองแสนบาท
งั้นเอางี้ป้าแจ ผมนึกออกแล้ว เราก็โพสใช่ไหมพอโพสไปสักพักหนึ่งเราก็ลบไง แล้วพอผ่านไปสักพักเราก็โพสใหม่แล้วก็ลบใหม่ แค่นี้ก็ไม่โดนละ
ถึงจะทำแบบนั้นนะยังไงก็ผิดอยู่ดีเพราะถือว่าความผิดสำเร็จตั้งแต่โพสต์ลงสื่อออนไลน์แล้ว ดังนั้นแค่ลบโพสต์นะไม่สามารถลบล้างความผิดที่เราทำไปแล้วแต่อาจจะเป็นเหตุบรรเทาโทษทำให้ศาลลงโทษสถานเบา
แต่ลูกหนี้ป้าคนนี้อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะแล้วก็มีไลน์กลุ่มเดียวกันด้วยหรือป้าจะไปทวงหนี้เขาในไลน์กลุ่มดีไหมคะ อย่างน้อยก็ยังเป็นกลุ่มคนที่เล็กกว่า Facebook นะคะคงไม่เป็นไรหรอกมั้งคะ
โอ้ยเป็นสิคะป้ายังไงก็ผิดค่ะป้ารู้ไหมคะว่าการนินทาผู้อื่นในกลุ่มไลน์เนี่ยมันเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้เลยนะคะเพราะมันเป็นการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามค่ะป้าแล้วยิ่งเรื่องที่ป้าเมาเมากันในกลุ่มไลน์เนี่ยทำให้บุคคลผู้นั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูถูกดูหมิ่นแล้วก็ถูกเกลียดชังเนี่ยป้านั่นแหละค่ะจะได้รับโทษไม่ก็จำคุกไม่ก็โดนปรับไม่ก็ทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะ
นี่อะไรเนี่ยโพสต์ Facebook ก็ผิด
อืม
โพสต์หาในไลน์กลุ่มก็ผิดอีกอย่างนี้เจ้าหนี้ก็เสียเปรียบเต็มๆเลย
อืมแบบนั้นแหละค่ะป้าแล้วป้ารู้ไหมคะว่าป้าเนี่ยไม่สามารถทวงถามหนี้ทาง Facebook ได้ค่ะเพราะอันนั้นก็ผิดเหมือนกันเพราะมันผิดพรบการทวงถามหนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะป้า อยากรู้ไหมคะสาระสำคัญมีอะไรบ้าง สาระสำคัญนะคะน้องเอาง่ายๆเลยอย่างแรกเลยนะคะห้ามบอกความเป็นหนี้ของลูกหนี้ให้ผู้อื่นรู้ค่ะหรือแม้กระทั่งห้ามประจานทำให้ลูกหนี้เสื่อมเสียชื่อเสียงห้ามใช้วาจาดูถูกดูหมิ่นค่ะหรือแม้กระทั่งห้ามข่มขู่หรือใช้ความรุนแรงที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงและทรัพย์สินของบุคคลนั้นๆแต่ถ้าป้าฝ่าฝืนนะคะจะมีโทษทางอาญาค่ะนั่นก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเลยนะคะป้าแจ
คุณไอครับ
อ๋อสักครู่นะคะลุงน้ำสักครู่นะคะ
ครับครับครับได้ครับ
ค่ะแต่ว่าถึงมันจะผิดนะคะแต่ป้าก็อยากลองดูค่ะไม่งั้นป้าก็เสียเงินเปล่าเลยนะคะ
ป้าแจฟังไอซ์นะคะนอกจากความผิดที่โอนิวพูดถึงแล้วเนี่ยมันยังมีสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือ พี ดี พี เอ ค่ะ
อืมไอ้ พี พี ดี ดี เอ เอ อะไรเนี่ยป้าพอได้ยินมาบ้างนะคะแล้วก็พอทราบว่ามันเกี่ยวกับเรื่องห้ามละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลแต่เอาเข้าจริงๆนะ ป้าก็ไม่เข้าใจอะว่ามันคืออะไรอะค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของกฎหมาย พี ดี พี เอ หรือพระราชบัญญัติข้อมูลส่วนบุคคล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ มีบทบาทในการคุ้มครองและให้สิทธิที่เราควรมีต่อข้อมูลส่วนบุคคลของเราเอง และการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่น ซึ่งล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่ต้องปฏิบัติตามค่ะ หากผู้ใดหรือองค์กรใดไม่ปฏิบัติตาม ย่อมมีบทลงโทษตามกฎหมายตามมาค่ะและหากเรามีการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคล หรือกระทำการละเมิดหรือหมิ่นประมาทผู้อื่น ก็อาจถูกดำเนินคดีตามที่บัญญัติในกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอาญาที่เกี่ยวข้องกับการหมิ่นประมาท และหากมีการเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ต ก็อาจจะเข้าข่ายการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยนะคะ
ลวงลวงลวงอย่าแชร์อย่าแชร์แชร์แชร์เรื่องลวงแชร์แชร์แชร์ข่าวจริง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 โปรดแชร์
Stop Fake Space Fact ตั้งสติ
แชร์แชร์แชร์ข่าวจริง
ก่อนแชร์
คือมีคนยืมเงินป้าค่ะแล้วไม่ยอมคืนค่ะป้าก็พยายามติดต่อทุกทางแล้วนะคะไม่ว่าจะโทรศัพท์หรือส่งข้อความอ่ะก็ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
แล้วป้าแจมีหลักฐาน อะไรที่เกี่ยวกับลูกหนี้คนนั้นไหมคะอย่างเช่นรูปถ่ายแล้วก็เอกสารกู้ยืมอะค่ะ
อ๋อป้านึกออกแล้วหรือป้าจะโพสต์รูปบัตรประชาชนเขาลงในเฟซแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าเป็นลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายตังค์เกินกำหนดมาหลายเดือนแล้วแบบนี้ดีไหมคะ
หยุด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 ก่อนเลยค่ะป้าแจป้าแจรู้ไหมคะว่าการที่ป้าแจทำแบบนั้นเนี่ยมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ
แต่ว่าถึงมันจะผิดนะคะแต่ป้าก็อยากลองดูค่ะไม่งั้นป้าก็เสียเงินเปล่าเลยนะคะ
ป้าแจฟังไอซ์นะคะ นอกจากความผิดที่โอนีพูดถึงแล้วเนี่ย มันยังมีสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ พี ดี พี เอ ค่ะ
อืมไอ้ พี พี ดี ดี เอ เอ อะไรเนี่ยป้าพอได้ยินมาบ้างนะคะแล้วก็พอทราบว่ามันเกี่ยวกับเรื่องห้ามละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลแต่เอาเข้าจริงๆนะ ป้าก็ไม่เข้าใจอะว่ามันคืออะไรอะค่ะ
ป้าแจนี่พอดี ลุงเพิ่งจะส่งให้ป้าแจไปนะครับอันเนี้ย
คะ อันไหน
มันเป็นข้อมูลของ พี ดี พี เอ นะครับมันรวบรวมไว้ ได้ดีนะครับว่า พี ดี พี เอ เนี่ยนะครับมันคือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม
เป็นกฎหมายว่าด้วยการให้สิทธิ์กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลสร้างมาตรฐานการรักษาข้อมูลส่วนบุคคลให้ปลอดภัยและนำไปใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์ตามคำยินยอมที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลอนุญาตไว้นะครับป้าแจ
โหแบบแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการทวงหนี้ของป้าคะ
โอ้โหป้าแจค่ะ พี ดี พี เอ นี่เกี่ยวสุดๆเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่ป้าแจกำลังจะทำก็คือเอารูปบัตรประชาชนลูกหนี้ไปโพสต์ทาง
อืม
Facebook ถูกไหมคะ มันคือข้อมูลส่วนบุคคลที่ป้าแจเอาไปทำให้เกิดความเสียหายและป้าแจไม่ได้รับการอนุญาตให้เอาไปโพสต์ลงจากเจ้าของบัตรประชาชนถูกไหมคะนั่นคือการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ
อืม
แล้วป้าแจรู้ไหมคะว่ายิ่งเป็นบัตรประชาชนเนี่ยโอ้โหมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่สามารถระบุได้เลยว่าใครเป็นใครชื่อจริงชื่ออะไรบ้านอยู่ที่ไหนต่างๆ แบบนี้ป้าแจเนี่ยบทลงโทษหนักมากเลยนะคะ
เมื่อกี้พี่โอนินก็พูดไปแล้วว่าโดนทั้งจำทั้งปรับ นี่โดนอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
ส่วนนั้นเป็นประมวลกฎหมายอาญาและพรบการทวงถามหนี้ แต่สำหรับคนที่ละเมิด พี ดี พี เอ เนี่ย มีทั้งโทษทางแพ่ง ทางอาญา และก็ทางปกครอง เอาแบบสั้นๆง่ายๆเลยนะ โทษจำคุกสูงสุดไม่เกินหนึ่งปี แต่จำนวนเงินค่าปรับเนี่ยรวมกันอาจมากกว่า ห้าล้านบาท
โห นี่แค่หลักหมื่นจะทำให้ป้าต้องเสียหลักล้านเลยเหรอคะ
โห แบบนี้ก็ไม่ยุติธรรมกับป้าแจเลยสิคะ ลูกหนี้มาหนีหาย แถมยังทวงไม่ได้อีก เอองั้นเราไปแจ้งความกันเลยดีไหมคะป้าแจ
<laughs> ตำรวจเขาไม่รับแจ้งความมาสิหมวย เพราะว่ามันเป็นการผิดสัญญากู้ยืม มันเป็นคดีทางแพ่ง ตำรวจเขาไม่มีอำนาจจับกุม เขาทำได้แค่รับลงบันทึกประจำวัน แล้วเราก็เอาบันทึกประจำวันนั้นน่ะไปใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีทางแพ่งค่ะป้าแจ เราทำได้แค่นี้แหละ
ถึงแม้จะไม่สามารถแจ้งความได้ แต่เจ้าหนี้เนี่ยสามารถฟ้องศาลเพื่อเรียกเงินจากลูกหนี้ได้ และก็เข้าสู่กระบวนการกฎหมายต่อไป
โห แบบนี้มันก็ต้องใช้เวลานานใช่ไหมคะ เอายังไงดีอ่ะ อืมตอนนี้ป้าแจก็ต้องรีบใช้เงิน งั้น เดี๋ยวพวกเรามาช่วยป้าแจคนละนิดคนละหน่อยดีไหมคะ
อ๋อ งั้นเจ๊เอาด้วย หนูเอาด้วยค่ะป้าแจเดี๋ยวหนูช่วยเนาะคนละนิดคนละหน่อย
จัดไปครับเพื่อป้าแจคนสวยของเราเดี๋ยวผมช่วยด้วยอีกแรง
เอางี้แล้วกันนะ ในฐานะที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ต้องการเท่าไหร่ยื่นคำขอมา เดี๋ยวอนุมัติให้
ท่านท่านท่าน
โอ้พระบุญช่วย
พ่อพ่อพนักงานบริษัทพ่อซีอีโอ
ถูกต้องแล้ว
พ่อร่ำรวยเงินทองมหาเศรษฐี
แน่นอนที่สุด
โอ้โหเงินเยอะขนาดนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมอะไรจ๊ะ
ใช้หนี้จ้ะ
อุ๊ยทำอะไรจ๊ะเนี่ย
ทวงหนี้สิจ๊ะ
โอ้นี่หนูไม่รู้กฎหมายเหรอจ๊ะนี่หนูมาทวงเงินพี่ต่อหน้าสาธารณชนเงี้ยพี่ฟ้องหนูล้มละลายได้เนี่ย
โอจะฟ้องเลย
ใช่
อ้อบอสเขาหมอใส่หนูอ่ะ
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นอย่าตีกันอย่าตีกันพอเลยพอเลย
เคลียร์สิจ๊ะ เคลียร์สิ
อื
เอ้ยเธอสั่งฉันเหรอ
ม
ขอโทษครับบอสลืมตัวครับ
อ๋ออีกคนนึงนะ
อ๋อ
พอแล้วพอแล้วทุกคน ยังไงก็บอสขอบใจทุกคนแทนป้าแจแล้วกันนะ
อืมค่ะป้าเองก็ขอขอบคุณนะคะป้าแบบโชคดีมากๆเลยค่ะที่มาเจอน้องๆทุกคนค่ะ
อืม
ค่ะ อุ๊ยเดี๋ยว มีเงินเข้าค่ะ ยอดเดียวกับที่ป้าเล่าให้ฟังเลยค่ะคุณไอซ์
อืมเช็คให้ดีก่อนนะคะป้าแจว่าใช่หรือเปล่าให้ไอช่วยเช็คไหมคะ
ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะน่าจะใช่ค่ะเพราะยายลูกหนี้เนี่ยเขาส่งสลิปมาให้ด้วยค่ะคุณไอซ์ดูสิคะ
โอ้ใช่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 
ป้าแจคิดให้ดีสลิปปลอมเปล่าเขามาหลอกเปล่าเงินเข้าบัญชีจริงเปล่า
เออเออคุณไอซ์คุณไอซ์ช่วยเช็คหน่อยค่ะช่วยเช็คหน่อย
สลิปปลอม
แล้วจะพิสูจน์ยังไงอะไทยว่าปลอมไม่ปลอม
ก็สลิปปลอมมันจะเป็นรูปสลิปจริงเป็นอย่างนี้
อ๋
ได้
อันนี้ผมหยอก
อ
อ๋อ
ดูว่าเงินเข้าบัญชีจริงไหมถ้าเงินเข้าบัญชีจริงอ่ะโอนมาบัญชีผมสิ
โอ
เอ้า
้ มิจฉาชีพนี่เราเนี่ย
ใช่ใช่
เออ
หยอกเล่นเอาป้าแจก็ได้เงินคืนแล้วสิ
อ่า
เอาอย่างนี้ก็ happy ending
เออ
เออ ยินดีด้วยนะคะป้าแจ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะอันนี้ happy ending
ใช่
แต่หนูไม่ดิ้งเด้งอะไรทั้งนั้นเลยค่ะบอส
เอ้าทำไมอะโอนิว
ก็อาไทยสิคะติดหนี้หนูอยู่เลยนี่พอให้ช่วยป้าแจนะโอ้โหหน้าใหญ่ใจโตฟักอาจจะเอาเท่าไหร่บอกผมแต่พอให้ใช้หนี้หนู ไม่มีเงิน what
หนูอยากโดนพี่ฟ้องจริงใช่ไหม
อะไร
อยากหมดตัวใช่ไหมจ๊ะ
อะไร
อยากได้อะไรตอนเนี้ย
เอาเงินคืนมา
สภาพพี่มีตังค์เหรอ
แล้วจะไปช่วยป้าแจไม่รู้แหละฉันว่าแกมีตังค์เอามา
เอาโทรศัพท์โทรสลับมา
ทำไม
รู้จักไหมสแกน
อุ้ย
คิว อาร์
จะคืนเงินแล้วเหรอ
เอามาโถเปิดมาเลย จะได้ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินกัน อ่า นี่โอเคเดี๋ยวพี่ทักไลน์ไปนะคืนนี้
โอเคไม่ใช่
เอาไม่ใช่
บัญชี
อันนี้หยอก
เอ้ย
อ่ะโอนไปแล้วจบกันไปห้องน้ำก่อน
เออให้มันได้อย่างนี้บอสว่าว่าง่ายๆเออ
ดีแล้วน้องโอนคืนให้ก็ดีแล้วแหละ
จริงค่ะบอสอยาก
อ่ะทำไมอ่ะน้องโอนคืนให้แล้วทำไมหน้าเป็นอย่างนี้อ่ะ
ติดห้าพัน
เออ
คืนเงินร้อยเดียว
อืม ไม่เป็นไรหรอกค่ะน้องนีนอีกแค่ สี่พันเก้าร้อย เอง
อืมไม่เป็นไรเลยนะคะสี่พันเก้าเอง งั้นเอางี้ดีกว่าหนูว่าหนูไม่ทวงอาไทยละ
อืม
หนูขอยืมเงินป้าแจหน่อยได้ไหมคะ
อืมอ๋อเดี๋ยวก่อนนะป้าเพิ่งนึกออกค่ะลืมลืมล้างห้องน้ำเดี๋ยวไปก่อนนะคะไปก่อนค่ะขอตัวค่ะ
อ๋อโอเคงั้นแปลว่าเมื่อกี้ทุกคนพร้อมจะ
ลุงน้ำคะลุงน้ำเดี๋ยวเรามีเซ็นเอกสารใช่ไหมคะข้างนอกดีกว่าค่ะลุงน้ำเดี๋ยวไปก่อนนะทุกคน ไปไปก่อนนะ ขอบคุณมากค่ะลุงน้ำ
อ่ะว่าไงแม่นางเอกเมื่อกี้บอกว่าจะ
ฮัลโหล
เออ
เออแก เออเนี่ยเลิกพอดีเลยเนี่ย
เออ
กินอะไรดีอ่ะ
เลิกอะไรเพิ่งสิบเอ็ดโมงอีหมวย อยากจะเป็นป้าแจจะได้มีคนช่วย
ทุกวันนี้สื่อสังคมออนไลน์หรือว่าช่องทางออนไลน์ต่างๆที่เก็บข้อมูลของเรากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้วนะคะโดยแต่ละช่องทางที่เราใช้งานก็มักจะถามข้อมูลของเราไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลที่อยู่อีเมลนะคะซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะใช้งานแตกต่างกันไปในแต่ละช่องทางค่ะการที่เราจะให้ข้อมูลอะไรของเราไปเราก็ต้องพิจารณาด้วยนะคะว่าเราให้ไปด้วยเหตุผลกลใดอย่างเช่นเวลาที่เราซื้อสินค้าออนไลน์แน่นอนว่าเราก็ต้องให้ชื่อนามสกุลที่อยู่ของเราเบอร์โทรศัพท์เพื่อใช้ในการส่งสินค้าในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราไปสมัครงานเราก็จำเป็นที่จะต้องให้ข้อมูลเรื่องการศึกษาประวัติต่างๆของเราดังนั้นเวลาที่เราจะให้ข้อมูลใครเราก็ต้องคิดก่อนว่าเขาเอาข้อมูลของเราไปทำอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอาข้อมูลของเราไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นล่ะคะยกตัวอย่างเช่นในกรณีของป้าแจค่ะถ้าป้าแจต้องการที่จะทวงเงินลูกหนี้ด้วยการโพสต์ภาพของบัตรประจำตัวประชาชนของลูกหนี้ป้าแจก็อาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย พี ดี พี เอ ได้นะคะ ยิ่งในยุคนี้นะคะ คุณผู้ชมเราเป็นพลเมืองในยุคดิจิทัลค่ะ นอกจากที่เราจะต้องรู้ในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิของตัวเอง เราก็ต้องรู้ว่าเราจะไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของข้อมูลข่าวสารค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เวลาที่เราสมัครในการทำธุรกรรม เราก็สามารถที่จะเลือกได้ค่ะ ว่าจะให้บริษัทหรือองค์กรนั้นเผยแพร่ข้อมูลของเราเพื่อใช้ในการทำการตลาดหรือเปล่า หน้าที่ของเราก็คือเราต้องอ่านให้ละเอียดค่ะ ว่าเขาจะนำข้อมูลหรือเอกสารของเราไปใช้อะไร หากไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นต่อกิจการงานที่เราต้องการ ก็เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ แต่ถ้าเอาไปใช้เพื่อการส่งเสริมการตลาด ข้อนี้คุณผู้ชมจะต้องพิจารณาก่อนนะคะ ว่าจะตกลงหรือไม่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ หลังจากที่เราตกลงยินยอมให้ใช้ข้อมูลของเราแล้ว เรายังมีสิทธิ์ในการยกเลิกภายหลังได้ด้วยนะคะคุ้มครองข้อมูลของตัวเองแล้ว อย่าลืมที่จะรักษาและเคารพในสิทธิในข้อมูลของผู้อื่นด้วยค่ะ การที่เราได้รับข้อมูลจากใครมาเพื่อใช้ในการทำธุรกรรมหรือทำงานใดๆแล้วเนี่ย หากเราจะเอาไปทำอย่างอื่น เราต้องได้รับการยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก่อนนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ การส่งข้อมูลเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นภาพของบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าสื่อออนไลน์ เราต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าเมื่อเราส่งไปแล้ว มันจะกลายเป็น digital footprint เมื่ออีกฝั่งหนึ่งได้ save ข้อมูลของเราไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะยกเลิกได้แล้วล่ะค่ะ และนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้เท่าทันในฐานะของผู้บริโภคสื่อในยุคของสื่อดิจิทัลค่ะ THEYESSIR รู้ไว้ใช่เลย